Intercontinental Ballistic Missile ถือเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่ทรงอำนาจที่สุด เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลนับพันกิโลเมตร และมีศักยภาพในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หนึ่งในขีปนาวุธที่สร้างชื่อเสียง และทำให้โลกจับตามองคือขีปนาวุธ agni-V ของอินเดียอาวุธชนิดนี้ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้อินเดียก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่ครอบครองเทคโนโลยีด้านขีปนาวุธข้ามทวีประดับสูง ที่มาของโครงการ agni อินเดียเริ่มโครงการพัฒนาขีปนาวุธภายใต้ชื่อ agni แปลว่า ไฟ ในภาษาสันสกฤต ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อสร้างขีปนาวุธที่สามารถป้องปรามศัตรูและเสริมความมั่นคงของชาติ โครงการ agni ได้ถูกพัฒนาออกมาเป็นหลายรุ่นได้แก่ agni i agni สอง agni สาม และ agni สี่ แต่ละรุ่นมีระยะยิงและสมรรถนะที่ก้าวหน้ามากขึ้น จนกระทั่งอินเดียได้เปิดตัว agni-V ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวข้ามจากขีปนาวุธพิสัยกลาง เอ็ม บี เอ็ม ไอ อาร์ บี เอ็ม ไปสู่ขีปนาวุธพิสัยไกลแบบ ไอ ซี บี เอ็ม ทำให้อินเดียก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีศักยภาพด้านการยิงโจมตีระยะไกลเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริการัสเซียและจีน คุณลักษณะทางเทคนิค ขีปนาวุธ agni-V ถูกออกแบบมาให้มีความทันสมัยแข็งแกร่ง และยืดหยุ่น ต่อการใช้งานโดยมีคุณลักษณะสำคัญดังนี้ ระยะยิงประมาณ ห้าพัน แปดพัน กิโลเมตร สามารถครอบคลุมทั้งทวีปเอเชียยุโรปตะวันออกและบางส่วนของแอฟริกา ระบบขับดันใช้เชื้อเพลิงแข็ง สาม ขั้นตอน Three-Stage Solid Fuel Propulsion ช่วยให้เก็บรักษาได้นานและพร้อมใช้งานทันที น้ำหนักบรรทุกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม สามารถติดตั้งหัวรบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ได้ ความเร็วบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงมอก ยี่สิบสี่ หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนำวิถีใช้การนำวิถีด้วย Inertial Navigation System ผสานกับ Satellite Navigation และระบบควบคุมการบินที่แม่นยำทำให้มีเซต Circular Error Probable ต่ำมากสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในระดับไม่กี่สิบเมตร การยิงเคลื่อนที่ agni-V สามารถยิงได้จาก T E L Transporter Launcher ซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกขนาดใหญ่ ทำให้เคลื่อนย้ายได้ง่าย และเพิ่มความยากต่อการถูกตรวจจับ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ สิ่งที่ทำให้ agni-V กลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ การป้องกันประเทศอินเดียคือการที่มันสามารถป้องปราม Deterrence ศัตรูที่มีศักยภาพสูงได้ จีน agni-V ครอบคลุมเมืองใหญ่ และฐานทัพสำคัญของจีนทั้งหมด ทำให้จีนต้องคำนึงถึงการตอบโต้จากอินเดีย ปากีสถาน แม้ว่าปากีสถานจะอยู่ใกล้และสามารถถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธในรุ่นก่อนๆแล้ว แต่การมี agni-V ช่วยเพิ่มความเหนือกว่าของอินเดียอย่างชัดเจน การสร้างสมดุลเชิงอำนาจ การครอบครองขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ทำให้อินเดียได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจนิวเคลียร์ที่มีศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ ในระดับโลก การทดสอบและความสำเร็จ agni-V ผ่านการทดสอบการยิงหลายครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมา โดยการทดสอบแต่ละครั้งประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจ การทดสอบครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธสามารถบรรลุระยะยิงมากกว่า ห้าพัน กิโลเมตร การทดสอบในปีต่อๆมาได้เน้นไปที่การเพิ่มความแม่นยำ การยกระดับระบบนำวิถี และการยิงจากแท่นเคลื่อนที่เทล ล่าสุดมีการพัฒนาเทคโนโลยี เอ็ม ไอ แอล Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ซึ่งทำให้ agni-V สามารถบรรทุกหัวรบหลายหัวแต่ละหัวสามารถโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกันได้พร้อมกัน บทบาทในนโยบายนิวเคลียร์ของอินเดีย